จังหวัดพะเยาครับชมรมไออุ่นรักฮักหน้าฮักพะเยานะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายครับจัดโครงการต้านภัยหนาวเพื่อน้องครั้งที่สิบเก้านะครับที่โรงเรียนเวียงลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับ นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวานต้านภัยหนาวเพื่อน้องครั้งที่สิบเก้าจากจุดเริ่มต้นสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยาไปยังโรงเรียนบ้านเวียงลอตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาเพื่อมอบเสื้อกันหนาวผ้าห่มอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องกรองน้ำและเงินสมทบทุนอาหารกลางวันให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเวียงลอโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนชมรมและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ชมรมอุ่นไอรักฮักพะเยาพร้อมด้วยองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและประชาชน ได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดพะเยาเป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้กำหนดจัดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านเวียงลอ มีนักเรียนศึกษาในระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาจำนวน แปดสิบเอ็ด คน ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในด้านการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความห่วงใยจากภาคส่วนต่างๆ ที่มีกับเด็กและเยาวชนของประเทศชาติค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ
การจัดมหกรรมอาหาร วิถีน่าน วิถีถิ่น วิถีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ลานกิจกรรมห้างนาราไฮเปอร์มาร์ท อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิดงานมหกรรมอาหาร วิถีน่าน วิถีถิ่น วิถีไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารจังหวัดน่าน ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมอาชีพของผู้ประกอบการค้าอาหารจังหวัดน่าน ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน สร้างรายได้ สร้างเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืน
ภายในงานครับมีกิจกรรมหลากหลายทั้งด้านการแสดงดนตรีการแสดงกิจกรรมชุมชนต่างๆการประกวดธิดามหกรรมอาหารจังหวัดน่านปีที่สองการแข่งขันประกวดอาหารพื้นเมืองภูมิปัญญาท้องถิ่นลาบหมูคั่วการจำหน่ายอาหารซุ้มอาหารสะอาดรสชาติอร่อยของสมาชิกชมรมผู้ประกอบการอาหารของจังหวัดน่านกว่าสิบร้านค้าการแข่งขันประกวดนักร้องและหางเครื่องการแข่งขันประกวดส้มตำลีลามีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับโดยงานฤดู
ความสวยงามของธิดาชาติพันธุ์กันบ้างค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการจัดประกวดธิดาชาติพันธุ์ในงานฤดูหนาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่เวทีกลางศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมชมและมอบรางวัลการประกวดธิดาชาติพันธุ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนในงานฤดูหนาวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีนางชดานุชมีเพียรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมพิธีมอบรางวัลทั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมอัตลักษณ์ของจังหวัดสร้างการรับรู้ให้แก่ผู้คนภายนอกนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับรู้ถึงความหลากหลายของชาติพันธุ์เอกลักษณ์เสื้อผ้าชุดแต่งกายชาติพันธุ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
สำหรับผลการประกวดธิดาชาติพันธุ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่นางสาวกาสลองวงคีรี ชุดชาติพันธุ์ไทยใหญ่ รองอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวจิรัชยาสาเลวา ชุดชาติพันธุ์กะเหรี่ยง นอกจากนี้นะครับยังมีรางวัลขวัญใจมหาชน ซึ่งนับคะแนนจากการสนับสนุนลูกโป่งของพี่น้องประชาชน ได้แก่นางสาวพิชยาเสรีธนพงศ์ชุดชาติพันธุ์กะเหรี่ยง และรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนได้แก่นางสาวจุลาลักษณ์ศรีประมูลชุดชาติพันธุ์ไทยใหญ่ครับ
งดงามมากๆเลย
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับจัดงาน Innovation Day สองพันยี่สิบห้า แสดงศักยภาพด้านนวัตกรรมสู่การพัฒนาภูมิภาคครับ นางสาวสุนีเลิศเพียรธรรมหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เอ็ม เอฟ ยู Innovation Day สองพันยี่สิบห้า แสดงศักยภาพด้านการวิจัยและนวัตกรรมพร้อมเปิดตัว เอ็ม เอฟ ยู Cosmetic Maker Space Cosmetic Lab จัดโดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงส่วนจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรมโดยมีนายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำส่วนราชการและภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีซึ่งมีกิจกรรมสำคัญหลายส่วนครับเริ่มต้นเอ่อเริ่มต้นด้วย เอ็ม เอฟ ยู Ignite สองพันยี่สิบห้า Fishing Showcase นะครับนำเสนอแผนธุรกิจจากผลงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์พร้อมจัดแสดงนิทรรศการผลงานและกิจกรรมของนักศึกษารวบรวมสินค้านวัตกรรมจากผู้ประกอบการและนิทรรศการวิชาการแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมครับ
ไฮไลท์สำคัญของงานก็คือการเปิดตัว เอ็ม เอฟ ยู Cosmetic Maker Space และ Cosmetic Lab ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงอวภายใต้โครงการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเพื่อยกระดับการให้บริการด้านสุขภาพและความงามแบบครบวงจร โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีความโดดเด่นในด้านองค์ความรู้ และบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องสำอางของไทยให้มีคุณภาพมาตรฐานทันสมัยและปลอดภัย พร้อมผลักดันให้ไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการผลิตเครื่องสำอางในอาเซียนค่ะ
จริงๆมอแม่ฟ้าหลวง